คำเตือนสำหรับคลิปนี้ใครใจไม่ถึงห้ามดูค่ะ เพราะหมอจะพาไปผ่าฝีขนาดใหญ่บริเวณสะโพก ก่อนทำหมอก็ให้ยาฆ่าเชื้อและยาลดปวดก่อนเลยนะคะ ช้างเป็นแผลกดทับบริเวณสะโพก
Okay.
จากการล้มตัวนอนและลุกไม่ขึ้น จนทำให้เป็นแผลฝีขนาดใหญ่ เจ้าของช้างเลยขนมาให้หมอช่วยทำแผลที่โรงพยาบาลค่ะ แผลฝีบวมและใหญ่มาก ซึ่งหมอดูแล้วน่าจะมีเนื้อตายอยู่ภายในจำนวนมากค่ะ หมอก็จะเริ่มตัดหนังตายออกก่อนนะคะ บอกก่อนว่าการตัดเนื้อที่ตายแล้วไม่ทำให้ช้างรู้สึกเจ็บนะคะ เหมือนเราตัดผมตัดเล็บเลย และนี่ก็เป็นเนื้อตายอีกก้อนที่อยู่ภายใน โดยในการตัดแต่ละครั้ง หมอต้องคอยระมัดระวังไม่ให้ใบมีดไปโดนเนื้อที่ดีค่ะ เพราะช้างอาจจะเจ็บได้ ตอนนี้หมอค่อยๆดึงเนื้อตายก้อนใหญ่อีกก้อนออกมานะคะ โดยใช้มืออีกข้างสำรวจว่าติดกับกระดูกหรือว่าเส้นเลือดอะไรหรือเปล่า แล้วก็ค่อยๆใช้มีดตัดทีละน้อยค่ะ และนี่คือเนื้อตายทั้งหมดที่ตัดออกมาได้ค่ะ เยอะมากแล้วก็เหม็นมากด้วยนะคะ และนี่คือข้อดีของการเป็นหมอตัวเล็กค่ะ สามารถเอามือล้วงไปในรูแผลเล็กๆได้ อุ๊ย หมอตัวเล็กก็มีข้อดีเหมือนกันนะเนี่ย หลังจากนั้นหมอจะใช้น้ำสะอาดล้างนะคะ แผลเป็นโพรงกว้างมาก ล้วงมือเข้าไปได้ทั้งมือเลยค่ะ หลังจากสำรวจแล้วไม่มีเนื้อตายหลงเหลืออยู่ หมอก็ต้องล้างแผลให้สะอาดเลยนะคะ หลังจากล้างเสร็จหมอก็ต้องเช็ดแผลให้แห้งนะคะ ซึ่งการเช็ดแผลใช้ผ้าก๊อซแผ่นยาวมาก แล้วก็เยอะมาก เพราะว่าโพรงด้านในกว้างมากนั่นเองค่ะ ต้องเช็ดหลายรอบเลยค่ะ กว่าจะสะอาด และหมอก็จะใช้โพวิโดนไอโอดีนชุบผ้าก๊อซนะคะ ใช้ครั้งหนึ่งก็หมดขวดเลยนะคะ แล้วหมอก็จะยัดเข้าไปในแผลค่ะ เพื่อฆ่าเชื้อแผลภายใน ตอนนี้ช้างมีภาวะติดเชื้อในกระแสเลือดร่วมด้วยนะคะ ซึ่งเกิดจากการมีแผลขนาดใหญ่ ตอนนี้ทุกคนก็กำลังตกใจกับเนื้อตายที่ตัดออกมาได้นะคะ ซึ่งรวมๆแล้วเนี่ยหมอคิดว่าน่าจะเกือบหนึ่งกิโลกรัมเลยค่ะ แต่ก็ไม่ต้องกังวลนะคะ เดี๋ยวเนื้อใหม่ก็จะงอกออกมาได้ค่ะ ซึ่งหลังจากนี้นะคะ
Okay.
หมอก็จะต้องทำแผลทุกวัน การรักษาแผลในช้างถือว่าเป็นเรื่องที่ยากมากๆค่ะ เพราะช้างเป็นสัตว์ที่มีหนังหนาแล้วก็มีหนองเยอะ การหายของแผลจะช้ากว่าสัตว์ชนิดอื่นค่ะ ในแต่ละวันนะคะ หมอจะใช้เวลาในการทำแผลนานมาก เพราะต้องล้างแผลให้สะอาดจริงๆ ทุกวันหมอก็จะปีนซองรักษาแบบนี้นะคะ นอกจากนั้นยังใช้เครื่องเลเซอร์ในการรักษาด้วยค่ะ โดยทำแบบนี้เป็นประจำทุกวัน แต่เมื่อเวลาผ่านไปประมาณหนึ่งเดือนนะคะ และนี่คือภาพแผลปัจจุบันค่ะ จะเห็นเนื้อสีแดงๆนะคะ นั่นก็คือเนื้อใหม่ที่งอกออกมาค่ะ เมื่อก่อนเคยเป็นโพรงลึกและกว้าง ตอนนี้แผลตื้นขึ้นมากๆแล้วค่ะ และตอนนี้ก็ไม่มีภาวะติดเชื้อในกระแสเลือดแล้วด้วย แต่การดูแลแผลยังต้องดำเนินต่อไปค่ะ จนกว่ารูแผลจะปิดสนิท แค่ตอนนี้ช้างไม่เจ็บแผลดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง
Okay.
หมอก็ดีใจแล้วค่ะ ให้ปีนซองทำแผลทุกวันก็ยอม และนี่ก็คือเคสการรักษาแผลที่ถือว่ายากอีกหนึ่งเคสเลยค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้นะคะ